หูฟังครอบหูที่หลายๆคนชื่นชอบในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง audiophile เล่นเกมหรือว่าดูหนัง ใช้ทำงานเป็นมอนิเตอร์ ไม่ว่าจะ mix เพลงหรือพอดแคสต์แต่ทราบหรือไม่ว่าหูฟังครอบหูนั้นมีทั้งแบบที่เป็น closed back และ open back ซึ่งให้เสียงคนละแบบและมีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกัน และแบบไหนจะเหมาะกับรูปแบบการใช้งานแบบใด คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ อยู่กับผมโบนะครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปว่าหูฟังครอบหูนั้นมีให้เลือกใช้งาน สอง รูปแบบ ก็คือแบบ closed back และแบบ open back และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มที่แบบแรกนะครับ ก็คือหูฟังครอบหูแบบปิด หรือว่า closed back headphone ก็คือหูฟังที่มี ear cup แบบทึบ เพื่อไม่ให้อากาศและเสียงผ่านเข้าออกได้นั่นเอง ข้อดีของ closed back headphone ข้อแรกก็คือ sound isolation หรือก็คือการป้องกันเสียงจากภายนอกเข้าสู่ภายใน แล้วก็จากภายในออกสู่ภายนอกทำให้คุณสามารถฟังหรือมอนิเตอร์ตรวจสอบเพลงและไฟล์เสียงของคุณ โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอก และเสียงจากภายในหูฟังก็ไม่ออกไปรบกวนผู้คนรอบข้างนะครับ ต่อมาคือเรื่องของ bass response closed back headphone จะให้เสียงเบสที่มากกว่าเล็กน้อยทำให้เข้าถึงเสียงเบสได้ง่ายกว่า ให้ความหนักแน่นมากกว่านั่นเอง แต่ด้วยการที่มีเสียงหนักแน่นมากกว่า จึงทำให้ไม่เหมาะมากนักในการใช้ mix เสียงเพลงนะครับ เพราะจะทำให้เสียงเพลงที่เรา mix นั้นผิดเพี้ยนได้ ดังนั้นหากใครใช้หูฟังชนิดนี้ในการ mix เพลง แนะนำให้ใช้ลำโพงหรือหูฟังอื่นๆ เพื่อฟังตรวจสอบเปรียบเทียบกันด้วยนะครับ แล้วเราควรใช้ closed back headphone ที่ไหนดี หูฟังครอบหูแบบ closed back ถือเป็นตัวเลือกที่ดี หากคุณต้องการใช้งานหูฟัง โดยไม่ให้เสียงจากหูฟังรั่วไหลเข้าไปที่ไมโครโฟน หรือไม่ต้องการให้เสียงรั่วออกไปรบกวนผู้คนรอบข้างนะครับ closed back headphone เหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงในห้องอัด การทำพอดแคสต์ และแม้กระทั่งการใช้งานกับการแสดงสด ส่วนอีกแบบนี้ก็คือหูฟังครอบหูแบบเปิด หรือว่า open back headphone คือหูฟังที่มีรูหลาย ๆ รูที่ ear cup ช่วยทำให้อากาศและเสียงผ่านเข้าออกได้ ข้อดีของ Open Back Headphone โดยการที่อากาศและเสียงสามารถผ่านเข้าออกได้ทำให้เสียงที่ได้ยินมีความเป็นธรรมชาติและโปร่งมากกว่า และยังมี Stereo Image ที่กว้างกว่าด้วย และมักจะมีน้ำหนักที่เบากว่า และระบายอากาศได้ดี จึงสามารถสวมใส่ได้ยาวนาน ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Open Back Headphone เหมาะอย่างยิ่งสำหรับ Sound Engineer ที่ทำงานในห้องอัด ที่ต้องการใช้หูฟังในการตรวจสอบ mix เสียง ไปจนถึงการทำ Mastering เพลง และยังใช้ในการฟังเพลงแบบจริงจังได้ดีอีกด้วย เพราะว่าหูฟังชนิดนี้ให้เสียงที่เที่ยงตรง และเป็นธรรมชาติคล้ายกับการฟังเพลงผ่านลำโพงมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามข้อจำกัดของหูฟัง Open Back อาจไม่เหมาะกับการฟังในสถานที่ที่มีเสียงดัง ๆ เพราะเสียงภายนอกสามารถผ่านเข้าหูได้นะครับ และก็ไม่เหมาะกับการใช้บันทึกเสียงในห้องอัด เพราะเสียงในหูฟังก็สามารถลอดออกมาเข้าไปที่ไมโครโฟนได้ หรือถ้าคุณไม่ต้องการรบกวนผู้คนรอบข้างในขณะที่คุณฟังเพลงอยู่ หูฟังชนิดนี้ก็ไม่เหมาะเช่นกันนะครับ จากที่เล่ามาต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับการใช้งานฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าดูหนังหูฟังทั้งสองชนิดนี้ทำได้ดีทั้งคู่นะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลแต่ในแง่ของการใช้ทำงานด้านเสียงแล้วหูฟังทั้งสองชนิดนี้จะมีความแตกต่างกันในลักษณะของการใช้งานนะครับหูฟังแบบ closed back โดย ear cup แบบปิดจึงทำให้เสียงไม่รั่วไหลทั้งจากภายนอกเข้าสู่ภายในแล้วจากข้างในออกสู่ภายนอกและยังให้ความรู้สึกถึงเสียงเบสได้มากกว่าเหมาะสำหรับการใช้งานเป็นมอนิเตอร์ที่ไม่ต้องการให้เสียงจากในหูฟังรั่วออกมาเข้าไมโครโฟนไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงในห้องอัดหรือการทำพอดแคสต์เป็นต้นส่วนหูฟังแบบ Open Back มี ear cup แบบมีช่องเปิดทำให้เสียงและอากาศสามารถผ่านเข้าออกได้จึงให้เสียงที่มีความเป็นธรรมชาติเที่ยงตรงและมี stereo image ที่กว้างกว่าและด้วยการที่มี ear cup แบบมีช่องเปิดให้อากาศและเสียงสามารถผ่านเข้าออกได้จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในสถานที่ที่เงียบนะครับประกอบกับการที่หูฟังชนิดนี้ให้เสียงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติและเที่ยงตรงจึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในการ mix เพลงหรือ mastering เพลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในห้องอัดนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีก่อนจะเลือกซื้อผมแนะนำให้ไปทดลองฟังเสียงทดลองใช้งานจริงดูก่อนที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขาและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมหาจักร Channel ไว้ด้วยนะครับและสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดตามอัปเดตต่างๆได้ที่เพจ Facebook มหาจักรโปรนะครับสำหรับวันนี้ผมโบหมดหน้าที่แล้วต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ